ครับก็สวัสดีอีกครั้งหนึ่งครับ วันนี้ก็อีกไม้หนึ่งครับ นี่ครับ นี่ นี่ก็มากับเซียนนึกแห่ง พยูงอีก เซียนปลาแห่งโคกน้องกระยูงอีกครับ น้องพยูง <laughs> นี่ครับ นี่ครับ อันนี้ตอนนี้ดีหน่อยครับ มีห้วยครับเนี่ยห้วยห้วยลึกมาก แต่เราจะไม่ใส่ในห้วยครับ เราจะใส่ตรง ทุ่งนาตรงนี้ครับนี่ก็ประมาณนี้ครับ
ลองดูวันนี้ตาไว้แถวนี้
ก็ ได้ไม่ได้ยังไงก็ลองดูกันนะครับ เดี๋ยวตอนเย็นเราจะมาดูกันอีกว่าจะได้ไหมวันนี้ อันนี้ก็เป็น
ประมาณสามทุ่มแล้วก็ได้ดูได้
วันที่สามแล้วมั้งที่เรามาใส่ด้วยกันนะครับ ก็ยังเป็นน้องใหม่ในวงการอยู่ครับ ก็ยังไงก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วย นี่ครับนี่เซียนใหญ่เขาครับนี่ นี่ครับ ก็ใจดีครับ คนนี้ใจดี
แต่พรุ่งนี้ก็
เออใครอยากกินปลาก็มาหาเขาได้ครับเนี่ยได้เยอะอยู่ว่างก็ได้เยอะได้เกือบสามกิโลมีแต่ปลาช่อนตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลย
หาปลาไป
ก่อน
รับพรุ่งนี้ต้อนรับยายตาวันโดนตาของบ้านเราครับ
เออ เออ ครับ
วันโดน
ก็พรุ่งนี้ก็อาจจะหยุดอีกสักสองวันสามวันครับ ก็เป็นวัน
โดนตาวัน
สำ สำคัญทางศาสนาของ
วันประเพณีของ
ชาวเขมรเรานะครับ เป็นวันโดนตาเซนโดนตา
ประเพณีของชาวสุรินทร์
ครับ ก็วันนี้เดี๋ยวเราก็ไปเริ่มกันเลยครับ เพื่อไม่การเสียเวลา นี่ครับมาดูหมายกันครับ น้ำเยอะมากครับเนี่ย ก็คันเดิมครับนี่ ประจำตำแหน่ง นี่ครับโอเคครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าจะได้ปลาหรือไม่ได้ครับ เดี๋ยวเราจะมาดูเซียนใหญ่เขาปักเบ็ดปักเบ็ดก่อน นี่ครับ เออประวียางโนสตูดิโอ นี่ครับอันนี้เป็นห้วยครับ ถ้าได้ปลาคงจะเป็นปลาตัวใหญ่เนี่ย เนี่ย
ปลาเลย
ปลานะครับไม่ใช่ปลาปลาปลา
ปลาปลา ปลาปลามันโล่งครับปลามันโล่งครับ
นี่ครับนี่ เอ้ยวันนี้ผมก็ไปซื้อไฟฉายแล้วเจอหัวทองนี่ผมไม่เอาผมเอาหัวเป็นหัวเขียวอะ
ดู
แต่ผมไม่ได้เอาที่เป็นมีดิจิตอลอะ
มา
มันอยู่แบบนี่เลยก็ให้เสนอให้ผมเป็นดิจิตอลเลยสามร้อยแปดสิบบาท
เอาแบบไหน
แต่ไม่มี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 คันเร่งอ่ะ
เอาคันเร่งเนี่ยมันจะได้ติดง่าย
นี่ครับ เนอะนี่ครับนี่ครับ
เอาแบบนี้เลยมันจะเร่งได้ง่าย
เงินบ่เออ นี่ไม้แรกแหกมาครับนี่ ก็เราไปดู
ตามมาดูอีกนึง
มือเท้ามือเออตัวมา
เออวันมือ
ครับทู
อยู่ไกลเลย
กระไรเดี๋ยววันนี้ผมปลาหมอผมก็มีเป้าหมายอยู่ครับ มันไม่ปุ๊บปั๊บเลยอ่ะ
มันปลามันนอน
อืมอืม
เดี๋ยวก็ได้กินเลย
นี่ครับวิธีการใส่ครับเราก็จะเปิดนี้ก่อนเวทับพีก่อนบ่
ต้องต้องทับพีก่อนแล้วค่อยใส่
เออ ครับนี่ครับนี่ นี่ยะ
นี่
รุยเลยยี่
ปลาหมอนปลาหมอนนี่
ยี่ เอาแล้วเอาแล้ว
เอาแล้วเอาแล้วนี่ประมาณแล้วนี่
ครับก็แค่นี้ก่อนครับเดี๋ยวเราใส่ก่อนนะครับ